สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวง ในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่าเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ดาวเสาร์ย้ายนะครับ เราจะมาดูกันว่าดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้คือจะมีอิทธิพลอะไรต่อคุณบ้าง นะ ชาวราศีมีน โอ้โหการเงิน เนี่ยแสดงว่ามันส่งผลเรื่องการเงินคุณด้วยการเงินดีนะครับเนี่ยอ่ามีเงินเข้ามาแต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะเข้ามาแล้วก็จ่ายไป มันเป็นเงินเอาไปลงทุนไง อ่าเงินลงทุนต่อต่อยอดอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วคุณเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ด้วยนะมีเงินนี่ให้ซื้อทองซื้อที่เก็บไว้นะครับชาวราศีมีนเงินเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่าไม่ธรรมดานะ เนี่ยแล้วก็จะมีการติดต่อเข้ามาเรื่องการงานนะครับใครที่ว่างงานหรือว่าใครที่กำลังจะดีลงานต่างชาติเนี่ยเนี่ยก็จะมีการติดต่อเข้ามานะครับ น้องๆนักเรียนนักศึกษานี่คือก็ยังมีที่ปรึกษาเรื่องการเรียนอยู่มีเกณฑ์ได้เรียนต่อทางไกล อ่าไกลบ้าน ไกลสุดคือต่างประเทศนะครับเนี่ยการงานก็ยังดีมีคนคอนเน็กเข้ามาอยู่นะ เอาละพอเข้ากลางเดือนเนี่ยการเงินก็ยังมานี่เห็นไหม อ้าวมันมาน้อยๆมาเรื่อยๆไม่ขาดมือ นะคนราศีมีนการเงินดีการงานเด่นนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย พอจากเนี่ยกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะถูกหวย เนี่ย ในเดือนมีนาดวงดีได้ The Best เนี่ย The Sun น่ะ โชคดีเข้ามาหาคุณแล้ว นะไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเลยนะใครเครียดปวดหัวอะไรอยู่ตอนนี้คือ ดีใจได้เลยนะครับดวงคุณมาแล้วเนี่ย นะไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรเลยดวงดีมากๆ The Sun นี่คือ The Best ของไพ่ยิปซี นะครับ อะไรที่มันไม่ดีมันมืดมนมาแล้วนี่คือมันสว่างทันทีเลย นี่แหละ โอ้ดวงมาแล้วดวงดีแล้วนะเนี่ย จากที่บอกว่าไม่เคยถูกหวยก็จะถูกมันเดือนนี้แหละ เนี่ย คนราศีมีนเนี่ยให้ดีใจไว้เลยนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานมันก็ยังได้อยู่แต่ว่า เป็นการเลื่อนขั้นที่มันเงินเดือนไม่เยอะเท่าไหร่ น้อยๆ ธุรกิจก็ถ้าเกิดใครทำธุรกิจนี่คือมันก็ยังได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ถึงว่ามันขาดทุนอะไรมากนะครับ เนี่ย ความรักก็สำหรับคุณผู้หญิงนะ มีคนมาจีบแต่ไม่เอา คุณเป็นประเภทถ้าชอบอะฉันจะจีบเองจะเป็นแบบนี้ นะครับ ในช่วงปลายเดือนก็จะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมันต้องเด็ดขาดหน่อยนะครับ ลังเลไม่ได้ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ การงานโดดเด่น การเงินก็โดดเด่นโชคโดดเด่นด้วยเนี่ย The Sun มาแบบนี้คือโอ้โห The Best ดีใจกับคนราศีมีนด้วยนะ นะครับ ที่มันไม่ดีมาตั้งแต่มกราคมกุมภานี้นะมันมาดีเดือนนี้แหละ เนี่ยให้ดีใจไว้เลยนะครับ เอาละก็อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายโดยรวมนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะครับ อ่าพื้นดวงแต่ละคนแตกต่างกันนะไม่เหมือนกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะ อ่าทายว่าไม่ดี ก็ใช่ว่ามันจะไม่มันจะไม่ดีทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เตือนสติตัวเองก็พอนะครับ